สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในเวลาข่าวกับ Anews Time พบกับผมชาวลิตนะครับวันอาทิตย์ที่ 9 มกราคม 2565 เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับในช่วงเย็นๆนะครับมาสรุปมาตรการที่จะ ถึงกำหนดนะครับในช่วงสัปดาห์หน้าที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ แอดมินสรุปให้ในช่วงวันจันทร์ที่ 10 ถึงวันศุกร์ที่ 14 มกราคม 2565 ว่ามีกำหนดการอะไรที่เราจะต้องทราบโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกลุ่มในมาตรการเยียวยาต่างๆทั้งเก่าและใหม่ นะครับและก็ต้องเน้นย้ำว่าตอนนี้ทางภาครัฐยังไม่มีมาตรการเยียวยาอะไรใหม่เพิ่มเติมนะครับมีแต่เพียงมาตรการเดิมที่ ลากยาวหรือว่าขยายเวลาต่อมาตั้งแต่ช่วงปลายปี 2564 เท่านั้นนะครับ ตามที่พาดหัวข่าวเอาไว้นะครับก็หลักๆทั้งกำหนดการโอนเงินกำหนดการลงทะเบียนนะครับการจ่ายเงินสมทบวันสุดท้ายรวมถึงวาระที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีประจำสัปดาห์ด้วยนะครับ ในแต่ละเรื่องแอดมินจะสรุปเป็นวันๆนะครับไล่กันไปตั้งแต่วันจันทร์ที่ 10 มกราคม 2565 ก็จะมีการโอนเงินสำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับที่ได้แอดมินได้รายงานไปเมื่อวานนะครับว่า กลุ่มเปราะบางในที่นี้นะครับ เป็นกลุ่มเปราะบางในสังกัดของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.นะครับอันประกอบไปด้วยผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กแรกเกิดถึง 6 ขวบนะครับเพราะนั้นทั้ง 3 กลุ่มนี้ ท่านเคยได้รับ เงินเบี้ยยังชีพเงินอุดหนุนเท่าไหร่ ท่านยังได้เท่าเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับผู้สูงอายุ ก็ยังได้รับแบบเป็นขั้นบันได 600 700 800 และ 1,000 นะครับส่วนผู้พิการก็จะได้รับ 1,000 ในส่วนของผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับส่วนผู้พิการที่อายุเกิน 18 ปีขึ้นไป มีบัตรผู้พิการด้วยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยอันนี้ท่านจะได้ ได้ในวันพรุ่งนี้เนี่ย800 บาท นะครับแล้วก็จะไปได้ในวันที่ 22 เป็นเงินเบี้ยยังชีพเพิ่มพิเศษอีก200 บาทเข้าบัตรสวัสดิการต่างหาก นะครับซึ่งก็กดเป็นเงินสดได้สะสมได้นะครับในส่วนของเด็กแรกเกิดถึง 6 ขวบก็ยังได้แค่600 เท่าเดิมนะครับเพราะนั้นสรุปง่ายๆกลุ่มนี้โอนเงินวันพรุ่งนี้ได้เท่าเดิมเหมือนที่เคยได้นะครับในกลุ่มของผู้สูงอายุนะครับถ้าจะมีเปลี่ยนแปลง ก็อาจจะเป็นในกลุ่มของผู้ที่อายุมากขึ้นนะครับเช่น ปีที่แล้วอายุ 69 มาปีนี้อายุ 70 นะครับท่านก็จะได้จาก 600 ก็จะมาเป็น 700 หรือใครที่อายุ 79 ปีนี้ 80 นะครับท่านก็จะได้จาก 700 มาเป็น 800 หรือใครอายุจาก 89 มา 90 นะครับก็จะกระโดดขึ้นมา 1,000 บาทนะครับแบบนี้เป็นต้นมีเปลี่ยนแปลงแค่นี้เนาะตามลำดับขั้นอายุนะครับ ขยับไปที่วันอังคารนะครับวันอังคารที่ 11 มกราคม 2565 นะครับก็จะมีวาระที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับแน่นอนครับ จากข่าวสารที่ออกมาในช่วง 3-4 วันก่อนหน้านี้ เกิดคำถามขึ้นมากมายว่ากระทรวงการคลัง เตรียมที่จะมีการออกมาตรการเพิ่มกำลังซื้อในกลุ่มบัตรสวัสดิการและกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน นะครับ หรือกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษนะครับ รวมถึงการขยับ โครงการคนละครึ่งเฟส 4 ให้เร็วขึ้นจากเดิมที่ครม.เมื่อปลายปี 64 เคาะอนุมัติว่าจะเริ่มดำเนินการในช่วงเดือนมีนาและเมษา 2565 แต่ล่าสุดโฆษกกระทรวงการคลังก็เปิดเผยว่าอาจจะหรือว่าไม่ใช่อาจจะกำลังพิจารณาว่าจะขยับคนละครึ่งเฟส 4 ให้เร็วขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้เอ่ยว่าจะเร็วขึ้นเนี่ย เร็วขึ้นอย่างไรนะครับแน่นอนครับถ้าเรามานั่งวิเคราะห์กันว่าเร็วขึ้นอย่างไรจากเดิม มีนาเมษาคำว่าเร็วขึ้นมันก็จะต้องเป็นกุมภา มกราคมยังไงก็ไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจึงน่า จับตาแล้วก็ติดตามเป็นอย่างยิ่ง ท่านใดไม่ ติดภารกิจอะไรนะครับวันอังคารที่ 11 มกราคม 65 ในช่วงบ่ายๆนะครับ หลังจากโฆษกแถลงข่าวหรือว่ามีข้อมูลจากที่ประชุมครม.ออกมาแล้วแอดมินก็จะมาจัดรายการสรุป ติดตามสถานการณ์ของการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างใกล้ชิดเพื่อนำข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับนั่นก็คือกำหนดการวันที่ 11 มกราคม 65 ลำดับต่อมานะครับเป็นวันที่ 13 นะครับกระโดดไปเป็นวันพฤหัส นะครับวันพฤหัสที่ 13 มกราคม ก็แน่นอนครับจากมติครม.เมื่อปลายปีที่แล้ว ได้มีการขยายกรอบระยะเวลาการโอนเงินซ้ำให้กับการเยียวยา ผู้ประกันตนนะครับมาตรา 333940 ใน 29 จังหวัดสีแดงเข้มเดิม นะครับย้ำว่าเดิมก็คือคนที่ได้รับสิทธิ์แต่ยังโอนเงินไม่สำเร็จ รวมถึงคนที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ไปแล้วนะครับยังมีบางส่วนที่ทางสำนักงานประกันสังคมคณะกรรมการทบทวนสิทธิ์ยังพิจารณาไม่แล้วเสร็จ นะครับก็จะทยอยพิจารณาไปเรื่อยๆและทยอยโอนเงินซ้ำไปเรื่อยๆนะครับจนถึงสิ้นเดือนมีนาคม 2565 นี่คือมติครม.เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับเพราะนั้นใครที่ได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้เงินก็ลองเช็คดูหรือถ้ารอมานาน1เดือน2เดือนแล้วยังไม่ได้เงิน ลากยาวมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับก็แนะนำตามที่แอดมินเพจสำนักงานประกันสังคมเคยตอบคำถาม ท่านผู้ชมในเพจว่า ให้นำสมุดบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์นะครับไปขอ statement กับทางธนาคารและนำเอกสาร นะครับไปยื่นแจ้งที่สำนักงานประกันสังคมที่เราสะดวกนะครับเพื่อ ติดตามปัญหาการโอนเงินว่าทำไมถึงโอนไม่ได้นะครับทั้งที่ได้รับสิทธิ์นะครับนั่นคือกำหนดการของวันพฤหัสที่ 13 มกราคมนะครับส่วนวันศุกร์ที่ 14 มกราคม นะครับเป็นวันสุดท้ายที่จะต้องมีการจ่ายเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา 40 เฉพาะการเยียวยากลุ่มอาชีพสถานบันเทิงเท่านั้น นะครับใครที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่ไม่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงหรือไม่เกี่ยวข้องกับการเยียวยาสถานบันเทิง ท่านยังสามารถจ่ายเงินสมทบได้ทุกวันนะครับตั้งแต่วันที่ 1 ของเดือนไปจนถึงวันสิ้นเดือนสามารถจ่ายได้เลยนะครับไม่ฟิกว่าจะต้องตรงกันทุกเดือนจะต้องเป็นวันที่เดิมทุกครั้งไม่จำเป็น แต่ที่แอดมินมาย้ำให้นี้เฉพาะผู้ที่ อยู่ในกลุ่มอาชีพเยียวยาสถานบันเทิงที่ทางภาครัฐเขากำลังออกมาตรการอยู่ตอนนี้ นะครับซึ่งเป็นการเยียวยารายละ 5,000 1 เดือนแน่นอนครับก่อนหน้านั้น ภาครัฐกำหนดเอาไว้ว่า คนที่ทำงานอาชีพเกี่ยวกับสถานบันเทิงนะครับ ท่านจะต้อง สมัครมาตรา 40 หากว่าท่านไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตราไหนเลยนะครับ 333940 ท่านไม่เคยเข้าร่วมเลยท่านจะต้องมาสมัครมาตรา 40 นะครับเพื่อ เข้ารับการเยียวยา อาชีพสถานบันเทิง และเมื่อสมัครแล้วนะครับบางท่านอาจจะสมัครในเว็บไซต์สมัครในเว็บไซต์มันไม่มีจ่ายเงินทันทีมันจะต้องเอาเงินไปจ่ายที่เซเว่นบิ๊กซีโลตัสธกส.กรุงไทยกรุงศรีอยุธยานะครับตามช่องทางต่างๆรวมถึงตู้บุญเติม ShopeePay แบบนี้ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องสมัครและจ่ายเงินไม่เกิน 14 มกราคม 65 นะครับเพราะฉะนั้นวันศุกร์ที่ 14 มกราคม 2515 จึงเป็นวันสุดท้ายของคนที่ ทำงานอาชีพ สถานบันเทิงที่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงทุกอย่างนะครับ จะ จ่ายเงิน ท่านอาจจะสมัครก่อนหน้านั้นตั้งแต่ปี 64 แล้วแต่ท่านยังไม่จ่ายเงินท่านจะต้องมาจ่ายเงินไม่เกินนะครับต้องย้ำนับวันที่จ่ายเงินประกันสังคมมาตรา 40 เขาจะตัดแล้วเขาจะนับ สถานะความเป็นผู้ประกันตนสมบูรณ์ 100% เนี่ยก็ต่อเมื่อท่านจะต้องจ่ายเงินสมทบเพราะนั้นวันศุกร์ที่ 14 คือวันสุดท้ายท่านจะต้องดำเนินการจ่ายให้แล้วเสร็จก่อนเที่ยงคืน นะครับถ้าเลยเที่ยงคืนเข้าสู่วันเสาร์ที่ 15 เนี่ย ท่านก็จะถือว่าเสียสิทธิ์ไปเลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับเน้นย้ำล่วงหน้าสำหรับใครที่สมัครมาตรา 40 แล้วก็จ่ายเงินสมทบทันวันที่ 14 มกราคม 65 สำหรับกลุ่มอาชีพเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงนะครับท่านก็จะต้องดำเนินการนะครับให้สมาคมนักดนตรีแห่งประเทศไทยหรือสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงนะครับ ยืนยันรับรอง สถานะอาชีพของท่านก่อน 28 มกราคม 65 หรือว่าไม่เกิน 28 มกราคม 65 นะครับมิฉะนั้นแล้วท่านก็จะเสียสิทธิ์เช่นเดียวกันนะครับจึงเอามาเน้นย้ำว่าในช่วงสุดสัปดาห์หน้านี้นะครับมีกำหนดการอะไรที่สำคัญในแต่ละกลุ่มบ้างนะครับส่วนเรื่องอื่นๆ นอกจากนี้ ก็ยังไม่มีเพิ่มเติมนะครับหรือว่าถ้าหากมีข่าวสารด้านใดเพิ่มเติมเดี๋ยวแอดมินจะนำมารายงานให้ทราบแน่นอนครับขอให้ทุกท่านได้รับสิทธิ์ปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วกันพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ